แล้วเสร็จแล้วพอจะถึงนั้นก็เอานิ้วอุด
เออนิ้ว
นิ้วฝั่งนี้
ใช่
นิ้วอุดนู้นก่อน
มันไม่ขึ้นเพราะว่าฝั่งนู้นสูงกว่า
พอแล้วพอแล้ว
พอเอานิ้วอุดแล้วก็
ปิดสองฝั่ง
แล้วก็ปล่อยเลยปล่อยเข้าใส่
น้อย ก็ดูดใหม่
แล้วก็ดูดใหม่
ก็ได้3อย่างที่แบบก็เหลือก็แก้วน้ำ
ที่เหลือก็อะไรก็ได้
ใช้แค่อย่างเดียวสุดยอดมาก
แต่นั้นมันมีรูอ่ะ
เดี๋ยวเราเน้นความสามัคคีด้วยนะครับ เราเน้นความสามัคคีด้วยนะครับ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอา
ไม่หมดเลยปล่อย
หาที่ลงไม่ได้เลย
ดูดตรงนี้แล้วเอาแก้วรองเอาไว้เร็วกว่ามันจะได้ไม่ต้องดูดบ่อย
วาง
วางลงไป
มันได้อย่างนึงอ่ะได้อุปกรณ์อย่างนึงอ่ะ ยก
ได้แล้วไหมยังไหมยัง
โอ้โหเยอะด้วย วางมา
เปลี่ยนได้นะ
ไม่เป็นไรรู้ ยก
ได้แก้วอีก
ครบแล้ว
เอาวางวาง วางหน่อย
ไม่ให้เต็มนี่หรอ
เต็มอ่ะย้ายน้ำอ่ะ
ที่นี่เรามีขีดแล้วครับเฮ้ยเวลาขีดไหนวะ
เยี่ยมเยี่ยม
คุณขีดไปไหนวะ
เหนื่อย
เปลี่ยนคนได้นะครับ
ปิดไป
ยก
เวลาจะเวลาด้วยเหลือเท่าไหร่เวลาเหลือเท่าไหร่เวลา เกินยังเกินยัง
นิดเดียว
วางมา
เฮ้ยเวลาเหลืออะไร
5 นาทีครับ
ยก ไม่นอนไปไหน จะหมดยัง
เฮ้ยโหเฮ้ยเร็วเหมือนกันนะ